สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผม ตอนนี้อยู่เกม Home Sweet Home ครับผม ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ลุยกันเลยดีกว่าครับ
Honey, wake up.
My head hurts. Too much booze last night.
It's late,
สงสัยจะเมาค้างครับผม
Okay. I'm up. Jan, is that you? Where the hell am I?
ตื่นขึ้นมาในห้อง มืดตึ๊บครับ
I thought Jane was here, but
โอ้ โห
never mind. I gotta get home.
โอ้ย ของไฟเก่าๆมืดๆครับผม แล้วออกสวิตช์ไฟก็เปิดไม่ได้ครับ
What are all these things?
แล้วใครเก้าอี้มาวางอะไรตรงนี้โดดข้ามได้ไหม ข้ามไม่ได้ด้วย นะ กด C ครับเพิ่มหมอบครับอ้าวมีไฟฉาย ใช้หล่นนะครับ
Huh. A flashlight. Cool.
กลับแล้วครับ <laughs> โอ้ย กดเปิดไฟไงวะ กดเปิดไฟ กดเปิดไฟอ๋อเดี๋ยว ไปดิเฮ้ย อ้าวแล้ว มีด้ายแดงอยู่ข้างบนนะครับ ใครเอาด้ายอะไรไปพันไว้ตรงนั้นครับผม นาฬิกา4 ทุ่มครับ ตอนนี้ ตอนเล่นนี่เที่ยงคืนนะครับตอนนี้ <laughs> อุ้ย ตกใจเงาเก้าอี้ไอ้ห่าเอ้ย ดูมัน ถามจริงครับ คือนี่มึงหมอบนะครับทำไมมึงมีเสียงเดิน เอ้า ใครเดินตามกูมา ดูหมอบนี่หมอบมึงหมอบเสียงดังขนาดนี้วะ โอ้ย นี่ถ้าเดินยังพอว่าครับ อันนี้นี่หมอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงครับผม เสียง <laughs> sound effect ครับผม โอ้ยกด F อ้าวกด F มันก็ปิดไฟ มันจะให้กูปิดไฟเดินเหรอวะ ไอ้ห่า มีใครอยู่ไหมครับ เสียงครับ ต้องเข้าใจว่าตอนนี้ ถ้าใครใส่หูฟังนะครับ โอ้โห สาวนี่มาเต็ม ตกใจเสียงมึงนี่แหละ ไม่อยากจะด่าเลย โอ้โห ตกใจหมด โอ้ย
Where am I?
นี่ IMI ครับผม
How can I get out of here?
ว่าเสียงภาคไม่ก็เข้ากับเกมเท่าไหร่นะ <laughs> โอ้ อุ๊ย มี น่าจะเป็น เครื่องปั้นดินเผาครับ ช้างเงินช้างทอง นะ หม้อไหมีอะไรบ้าง หนังสือ ใครอยู่ทางนี้ไหม กูกลัวนะเนี่ย <laughs> โอ้ย ดูครับ ไม่มีอะไรนะ มีอะไรนะ มีอะไรนะ อย่านะ เสียงอะไรร้องวะ จิ้งหรีดเหรอ คง จิ้งหรีดหรือเปล่า เสียง อุ้ย แล้วมี ถุงขยะกับมีครับ รอยมีดขีดภาพ อุ๊ย เอ้า โอ้โห เสียง บุษราธรรมมาครับ มันเสียงสวดงานศพนะครับนี่ โอ้ เอามาเป็นซาวประกอบนี่นะ บ้าแล้วบอก เฮ้ย ปิดยังไงวะ อ๋อ กด E ห่าเอ้ย เอาสกุล อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย
This is more than 10 years ago.
อ๋อ นักศึกษา หายตัวไป ในบ้านร้าง นะครับ อ๋อ กด Q โอ้ กดหาปุ่มกด อ้าว มี กุญแจด้วยครับ
A key.
โอเค แล้ว ซาวอะไรมึงมา วืบวืบวืบวาบอะไรเนี่ย อ๋อ กดครับผม โอ้ มืดอีกละ แล้วอยากรู้มึงทำอะไรที่นี่วะไอ้นี่
It's chilly in here. Creepy.
คลิปวิ่งครับผม อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห มันบ้านร้าง ไม่น่าจะใช่บ้านร้างครับ นี่มัน นะ น่าจะเป็นหอพักมากกว่าครับดูแล้วมันหลายประตูเหลือเกินบ้านอะไรจะหลายประตูขนาดนี้บ้าเปล่าเฮ้ย
Hey.
เคลียร์แล้ว
You.
เคลียร์แล้วครับ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
Hey!
อ๋อทางดับเพลิงไง
Can you hear me?
มึงก็ บักซีดานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ <laughs> โอ้ย มีถุงขยะ ใครอะอะไรขาวๆ อ๋อราวบันไดโอ้ย อะไร ลัน ชิปเพื่อนรีบวิ่งเหรอวิ่งทำไมอ่ะ กูไม่วิ่งกูจะวิ่งไปทำไมกูไม่ดู บ้าเปล่า ไม่ได้อยากดูอย่ารีบวิ่งไปดูมันทำไม เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ อะไรฟุบฟุบเมื่อกี้ ซาวครับซาว โอ้ย ซาวดนตรี เสียงประตู โอ้ย ไม่ไหวอ่ะโอ้ย เฮ้ย เห็นใครปิดประตูแวบๆเมื่อกี้ครับ โอ้ย สงสัยเขาขยะออกมาทิ้ง หรือเปล่า กูต้องเข้านี่ด้วยเหรอวะเหี้ย โอ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย กูมีไฟฉายนะเว้ย ชัดเลย ชัดเลย โอ้ย
Wait!
ไอ้นี่ก็ นะ มันจะร้องทำไมวะเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย ไม่มีใครอยู่
Ah, damn. Where did she go?
นี่มัน ที่บ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ยมีอะไรเนี่ย ภารกิจปริศนา คือ ไฟมึงก็มีนะมึงไม่เปิดวะ แล้วมึงมา จุดตะเกียงอ่านหนังสือนี่ ถ้าจะบ้า อุ้ย
What? That's blood!
เคลียร์อะไรไงครับทางตันเอ้า โอ้ โหรอยเลือดครับผม รอยเลือดครับผม รอยเลือดครับผม อุ้ย แล้วก็เสียงอะไรวะ เฮ้ย ขนลุกเลยนะ แล้วก็ทำมืดซะเหลือเกินนะ โอ้โหโดนอุ้ยอุ้ย อุ้ย อยู่ดีไฟก็ไปกระพริบครับ มีรอยเท้าแล้ว ไอชิบหาย
What's happened here? Where's the exit?
โอ้ย ใครตามกูมาวะ โอ้โอ้อ๋อสว่างโอ้ ฝั่งนี้มืด อึดอัดเหลือเกิน โอ้เหงื่อแตกเลยเนี่ย ต้องเข้าห้องนี้ก่ะ
Hey, you!
เอาเฮ้ย
Can I ask you something?
เฮ้ย
Oh my god.
เฮ้ย
What the fuck is this?
ชิบหายแล้วครับ โอ้ชิบหายครับโอ้ขนลุกขนลุก
Shit!
ชิบหายครับเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เฮ้ยเข้าไหนวะ อ๋อนี่เหรอเฮ้ยปิดดิวะ อุ้ยโอ้ อุ้ย โอ้ยอุ้ยดีนะมันไม่เห็น ขนลุกเลยครับกรีดเมื่อกี้ อ๋อ เธอก็ออกไปโน่นแล้วครับ
What was that?
ไปแล้วเหรอ เปิดไฟได้ไหมวะในนี้ เอาเฮ้ย <laughs> ไปโผล่ไปเจอกันในตู้เสื้อผ้าวิ่งหนีเลย เลิกเล่นเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้วนะ
Damn!
อ้าว
Where the hell am I?
แล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ย เข้าไม่ได้ด้วย นี่มันทางตันเนี่ยว่าเรากูจะไปไหนเนี่ย กลับทางเดิมใช่ไหมครับ เอ้า เปลี่ยนห้องเอ้า ใช่ห้องนี้เหรอเมื่อกี้ โอ้ไม่ใช่นี่หว่า
Where's the way out?
น่าจะเป็นกล่องพัสดุ อุ้ยรอยเลือดครับ <coughs> นั่นมีประตู มีอะไรแถวนี้ไหม โอ้สาวดนตรีนี่เนาะ อุ้ย ชิบหายแล้ว ปิดไว้ก่อนได้ไหมโอ้ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนกลัว <laughs> โอ้ เอา จะไรแล้วไงไอ้นี่ก็ อะไรวะ หา
I can't open it. It's chained.
อ้าว
Maybe I can find something to cut it.
หายแล้วประตูล็อกครับ เฮ้ย กูจะเล่นจบไหมเนี่ย อุ้ยเราไปทางไหนอะ อ้าว อะไรวะเนี่ย อุ้ย แล้วก็ สาวดนตรีนะ คือถ้าใส่หูฟังแล้วนะ ได้เต็มครับเต็มอรรถรสจริงๆครับวันนี้ อุ้ยเอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกับแก่มาห่องยังตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วครับ โอเคโอเค เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไปแล้วเว้ย โอ้ยเร็วเร็วเร็วดิ
It's chained.
เร็วดิ โอ้ไปแล้ว เอาโอ้ย ไอ้เหี้ยขนลุก แล้วก็รูปมึงนะแต่ละรูปเนี่ย เอ้ย อุ้ยแล้วประตูอะไรเนี่ย อุ้ย อย่านะครับ อย่านะครับมึงก็ปิดเองด้วยนะ อุ้ย คนอยู่แถวนี้ด้วยเหรอวะ ใครโอ้โห รอยเลือดนี่มันอะไร สงสัยเป็นที่มันโผล่โผล่ โอ้ยมีรองเท้าแตะขโมยแม่งเลย อย่านะครับ อย่านะครับ กลัวนะครับผม ไม่ใช่กลัวธรรมดากลัวนะครับกลัวจริงนะครับนี่ เฮ้ย มันจะเป็นห้องเขาครับ ไปเมื่อกี้ใช่ไหม จะเป็นชุด นักศึกษา ใครอยู่ในห้องน้ำอ่ะ ไม่มีนะไม่มีอะไรนะ แล้วกูจะมาเข้าห้องน้ำทำไมวะไอ้ห่าเอ้า โอ้ ก็บ้าจริงนะ นี่น่าจะเป็นชุด นักศึกษาครับดูแล้วมีกาต้มร้อน มี กาแฟครับมีขนม ตู้เสื้อผ้าเปิดได้ปะ ขโมยเกงในแม่งเลย <laughs> หลอกกูดีนะ <laughs> โอ้ย นะ โอ้ยเลิกซะดีไหม เฮ้ยอะไรวะ ตกใจครับดำๆต้องบอกว่า ซาวดนตรีนี่เขาทำได้ดีจริงๆนะ คือ โอ้เหมือนบรรยากาศมันบุปผาราตรีนะ ร้อนจริงเลย ใครอยู่ในนี้ไหมครับอ้าว มีตุ่มด้วยลงได้ป่าวะ โอ้ยในบ้านมันก็เอ้ยไม่ใช่ในหอพักเอาตุ่มมาทำไมวะใหญ่ขนาดนี้ น่าจะเอามาแอบกับดูแล้ว โอ้ยเอาตกใจเงา เปิดได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ เขามีอะไรเปล่าไม่มีนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับผม ไม่มีอะไรครับ เฮ้ยอ๋อมาโผล่อีกด้านหนึ่ง
What's that sound?
ชิบหายแล้วเสียงอะไรครับ ประตูคงเปิดไม่ได้ โอ้ยเอ้า ไม่มีอะไรครับตรงนี้ ไม่ใช่แอบอยู่หลังประตูสะดุ้งเลยนะเนี่ยเลิกเล่นเลยเนี่ย มีถุงขยะ รองเท้า มีอะไรผ้าอนามัยอะไร ไม่ใช่ถุงพลาสติกโอ้ ต้องมีรองเท้าด้วยครับ เข้าห้องไหนห้องนี้ มีกาแฟ นะไม่รู้ห้องใครครับ ยอดมนุษย์อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นห้อง ครูรักเขามาพักครับ น่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาครับมาพัก ขโมยแม่ง มีอะไรให้ขโมยวะเนี่ย เดี๋ยว เอ้า จะไปทางไหนต่อ กี่เดินออกมาทางไหนวะ อ๋อทางนี้ใช่ไหม อ้าว ทางตันเอ้า อ้าว
This wood's blocking the way.
อ้าวไปไม่ได้มันก็ไฟฉายตีก็ได้เนี่ย ฟันแท้ออกเลยเฮ้ย โอ้ ลำบากเนาะ เอ้ย อ้าว เอาแล้วไงครับ เอาแล้วไงครับกูโดนแล้วล่ะโดนแล้ว น่าจะโดนแล้วล่ะ <laughs> โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโดนตรงไหน นี่เหรอ กี้เดินเข้ามาตรงไหนวะ ตรงนี้เปล่า ไม่มีของไม่ใช่ครับ น่าจะห้องเมื่อกี้ครับผม โอ้ย อ๋อเนาะ ก็ทำเกมสักกูกลัวอะไรเนี่ย ล็อกครับสุดท้ายครับ ห้อง108กูต้องเข้าใช่ไหมเนี่ย อ้าว เฮียแล้วไง ก็เมื่อกี้มันเดินเข้าห้องนี้ ไม่มีครับผม แต่ว่าอยู่ในห้องน้ำวะ เข้าไม่ได้อะ อุ้ยรอยเลือด ไปเฮ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ ตุ๊กตาสาบแช่งใครมาเล่นของเลยแถวนี้ น่าจะเป็นชุดนอน นี่นะ ในห้องน้ำเหรอ อ๋อเจอ อ้าวเจอแสลงครับผม อ้าวเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหครับ โอ้โห น้องเขาเมาค้างครับผม <laughs> ผีเมาค้าง เขาหมากูแสลงไปหน้าจริงนะ น่าจะโดนของครับเมื่อกี้น่าจะโดนของอะไรสักอย่างครับ โอ้ดูอ้วกขนาดนี้ดูแล้วดูสภาพ ดูแล้วน่าจะโดนของแล้วอะไรวะ วิ่งเลยดีกว่ากูไม่อยู่แล้วเว้ย มึงงัดได้แค่นี้เหรอวะ โอ้ย อ่ะ ตกใจเสียงมึงเนี่ย โอ้ย เอาสักกลัวเลยโอ้โหครับดูครับดู โอ้โอ้เอา เสียงหนูหนูอปี
What's that sound?
เสียงอะไรวะ อุ๊ย เฮ้ย ก็น้องเขานั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นครับ น่าจะร้องไห้ครับ โอ้ เอาสกูขนลุกเลย <laughs> โอ้ย เสียงยังตามมาข้างหลังครับ ใส่หูฟังนี่มัน นะอะไรเนี่ยขาวๆ โอ้ย เสียงน้องเขายังร้องไห้ แล้วใครมาทำอะไรตรงนี้ครับ ใครมาเส้นอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้อยู่ข้างล่างครับใครมาไหว้อะไรวะเนี่ย ไหว้อยู่ใต้ถุนไม่ใช่แล้วไอเนี้ย อ้าว ชิบหายน่าจะเป็นห้องที่เขาอยู่เมื่อกี้หรือเปล่าครับ แล้วก็นี่มันโอมาอ้วกใส่โต๊ะแล้วก็ไปล่ะ แล้วโดนตีมาอีกแล้ว เอ้า เอ้าอะไรเนี่ย อ๋อตุ๊กตาเสน่ห์โอ้ย เนี่ย อ๋อแสดงว่าเขาโดนทำเสน่ห์ยาแฝดแน่นอนครับโดนละ น่าจะเป็นนะ โอ้ย อ้าวเหี้ยแล้วครับโอ้ยตายแล้วกู โอ้ขนหัวลุกสู้เลย โอ้ย ไปแล้วนะ โอ้ย
What the hell?
โอ้โหนี่มัน โอ้โห โอ้เลือดครับ เลือดโอ้โอ้
Oh!
ไม่ได้ตกใจตกใจเสียง ออกข้างนอกดีกว่า ไปทางไหนแล้วเฮ้ย เข้าได้ไหมเข้าแมงเลย มีใครอยู่ไหม มีใครมามี <laughs> หลบมั่วตั้งโอ้ยเลือด
This could be the way out.
สบายกูละ
Shit, the door's jammed.
อ้าว เราเปิดเฉย เอาเฮ้ย เอา
Damn, she's coming back!
เฮ้ยชิบหายครับ เฮ้ย นี่มึงก็มุดมั่วเลยโอ้โหในน้องเขา <laughs> โอ้ย ดูครับ มามั่วแล้วกัน โอ้ตายละ ไปไปไปรีบไปเนาะ เสียงหายใจแทบจะลดหูแล้วครับ เอาเฮ้ย <laughs> เปิดไฟทำไมวะ ไปยังอ่ะ อ้าว ยังไงเฮ้ย <laughs> กลัวนะเนี่ยมึงไปยังวะ น่าจะไปแล้วนะครับทำไงอ่ะ ชิบหายเราไปไม่ได้เลย แค่นี้มันก็น่าจะคานออกไปได้นะเว้ย อ๋อนี่อะไร
If I can get this to work,
อ๋อต้องไป หา
I can get out of here.
นี่ใส่แล้วก็เปลี่ยน โอ๊ย โอ้กูเห็นแวบๆแล้วครับ กูเห็นแล้วตอนนี้ กูยืนอยู่ตรงนั้นแล้วครับผม ไปแล้วครับผม โอ้โห มึงก็ เนาะ โอ้ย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  คือ เชี่ยอะไรครับ <laughs> โอ้โห เฮ้ย ก็ขนลุกสู้เลย ก็นะ เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกดไลค์ subscribe กันทุกคนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าผม โอ้ไม่ไหวจริงครับ เหงื่อแตกแล้วตอนนี้ โอ้โห พบกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับผม